ประเภทของถ่านหินที่คนนิยมใช้เพื่อให้ความร้อน โดยถ่านหินแบ่งออกเป็น 5 ประเภท เรียงตามลำดับการเกิดได้ดังนี้ 1. พีท เป็นถ่านหินในขั้นเริ่มต้นของกระบวนการเกิดถ่านหิน ซากพืชบางส่วนยังสลายตัวไม่หมด มีค่าความชื้นสูงและค่าความร้อนที่ได้จากการเผาพีทจะสูงกว่าที่ได้จากไม้ 2. ลิกไนต์ เป็นถ่านหินที่ซากพืชสลายตัวหมดแล้ว มีค่าความชื้นสูงและค่าความร้อนต่ำ เมื่อติดไฟจะมีควันและเถ้าถ่านมาก ใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับให้ความร้อน ใช้เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า 3. ซับบิทูมินัส เป็นถ่านหินที่เกิดนานกว่าลิกไนต์ มีค่าความชื้นและค่าความร้อนปานกลาง 4. บิทูมินัส เป็นถ่านหินที่เกิดนานกว่าซับบิทูมินัส มีเนื้อแน่นและแข็ง มีค่าความชื้นต่ำ เมื่อเผาไหม้แล้วจะมีค่าความร้อนสูง เหมาะที่จะใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับงานอุตสาหกรรมต่างๆ 5. แอนทราไซต์ เป็นถ่านหินที่ใช้เวลาในการทับถมนานที่สุด และมีค่าความชื้นต่ำมาก มีสารประกอบคาร์บอนสูง จึงให้ความร้อนที่สูงและควันที่น้อย